เปิดโพสต์แตงโมนิดา โพสต์เป็นลาง ก่อนพลัดตกเรือ ยังคงระดมเจ้าหน้าที่ค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ช่วงค่ำของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 22:40 น.ได้รับแจ้งว่าสาวแตงโมนั้นพลัดตกเรือ ขณะไปกับเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีท่ามกลางเจ้าหน้าที่และคนดังในวงการบันเทิงที่ชำนาญช่วยกันค้นหา โพสต์หนึ่งของแตงโมที่เคยโพสต์ไว้ในอินสตาแกรม ชาวเน็ตหลายคนมองว่าโพสต์นี้คือโพสต์ที่เป็นลาง โดยแตงโมโพสต์ไว้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ภาพคู่กับแฟนหนุ่ม มีใจความว่า Happy Valentine Day นะคะที่รัก วาเลนไทน์ปีที่ 2 แล้วนะ เราผ่านกันมาได้ดีมากๆเลย วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไป ยังมีเรื่องราวอีกมากมายอาจจะเจออุปสรรคเข้ามา เจอกับความทุกข์ทรมาน มีเหตุการณ์ในชีวิตต่างๆ ที่ต้องใช้การตัดสินใจที่ยากขึ้น อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดที่เราไม่อาจรู้เลย แต่ขอให้ความรักของเราจะยังแข็งแรงแบบนี้ ใส่ใจกันและกัน อดทนซึ่งกันและกัน เข้าใจและอภัยให้กันแบบนี้ตลอดไป เอาหัวใจผูกกันไว้ เพื่อเป็นพลังและเติบโตไปด้วยกันนะงานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นและภาวนาขอให้สาวแตงโมปลอดภัยค่ะ